ชาวจันทร์คะ วันนี้พลังงานของคุณเป็นเด็กที่มีความสดใสและกล้าเผชิญกับทุกสิ่ง ไม่ว่ามันจะน่ากลัวเพียงไหนเสี่ยงเพียงไหน คุณก็กล้าที่จะไปเผชิญกับมันนะ เป็นเรื่องดีนะคะ และทุกอย่างที่คุณจะเผชิญ คุณจะมีคนเหมือนจะมีคนที่คอย back up คอย support คุณอยู่เสมอไง เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่มีความสดใสและเผชิญกับสิ่งใหม่ๆได้เลย สนุกไปกับชีวิตได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินได้ไพ่10เหรียญเนี่ยคน support คุณอยู่แล้ว การเงินไม่มีปัญหาวันนี้เลยนะ การเงินมีใช้อย่างสบายใจ การงานล่ะ การงานก็มีคนคอยหยิบยื่น ใครไม่มีงานก็จะมีงานเข้ามา แต่ถ้าคุณมีงานอยู่แล้ว คุณก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วย เมื่อช่วยกันไปช่วยกันมาทำให้การงานของคุณมีโอกาสแบบว่าก้าวหน้า แล้วก็ได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยนะคะ มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ขึ้นมา ในเรื่องของความรัก เรื่องของความรักก็ดี วันนี้ชาวจันทร์คะ ความรักดี การเงินดี การงานดี ความรักจะเป็นในลักษณะแบบว่า ก็คือมีความสดใสอะ ก็ตัวคุณเองมันพลังงานชีวิตของคุณ มันก็เป็นในเรื่องของสดใสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะเป็นผู้ให้คนอื่นนะ ชาวจันทร์ และถ้าชาวจันทร์เป็นผู้หญิง ก็มีคนที่จะเข้ามาพร้อมดูแล take care คุณเช่นกันค่ะ